เราเคยเกลียดกัน เมื่อตอนเราเป็นนักเรียนและยังเคยมีเรื่องกันไว้ เราเคยโกรธกัน เมื่อเจอกันในชั้นเรียน ไม่เคยยอมฟังผู้ใด ไม่เคยยอมให้กันชอบทะเลาะมีเรื่องกันทุกที จะเป็นไงก็ช่างมันแต่จะให้ยอมแพ้เป็นไม่มี พอเราเติบโต กลับเปลี่ยนแปลงความคิดเดิมและเราลืมที่ทำกันไว้ ทำความเข้าใจ ไม่ให้ใครมาซ้ำเติม จูงมือพากันก้าวไป หนักใจเราช่วยกันหากปัญหามีอยู่เราไม่กลัว หากว่าเราจะช่วยกันไม่มีวันความหวังจะมืดมัว เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร่
เอาเอาพอไม่ยาจ้า นี่
สมจริงมาก
ฟ้าเอากระโปรงสีฟ้าดีกว่า ไม่เอาไม่ชื่อฟ้า ฉันชอบลายสก๊อต จ่ายตังค์เอาป่ะเอาตัวนี้ใช่ไหมเออ
แกได้ใช้ไหมล่ะที่ร้านแกมันมีแต่แก ที่อย่างนี้
ถือเอา ร้อยหนึ่ง เอาเอาเลยเงียบนะ ไปล้มที่เดิม
ค่ะ
เดี๋ยว
น้ำมาน้ำไปซื้อยำมากิน เอามาเดี๋ยวช่วย ไปซื้อยำ
เร็วพี่ถ้าพี่ไหนมีเร็ว
แกเอาตัวนี้ใช่ป่ะ
ใส่ใส่ตังเลย
ตัวนี้เหรอคะ ฉัน ลองใส่ดูเร็วๆแต่ใส่ไม่ใส่ ใส่ ฟ้าอะไร นี่เท่าไหร่คะ
เฮ้ย เฮ้ย ยังงงยังงงยังงง
บางเวลาที่ฉันขาด เธอจะเติมให้กัน บางเวลาที่หนาวสั่น เธอจะเป็นอุ่นไอ บางเวลาที่แพ้มา ก็ยังมีเธอเข้าใจ บางเวลาเลวร้ายฉันยังมีเธอ บางเวลาฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย บางเวลาฉันร้องไห้ เธอยังให้ไหลอิง ไม่ใช่คนที่โชคดี ที่เกิดมามีทุกสิ่ง แต่ฉันโชคดีจริงๆที่มีเธอ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดี อยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวัง ตอบแทนเวลาที่ให้ฉันด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้เธอ
ไม่หมายถึงว่ากิน เดี๋ยวอื่นก็ได้ถ่ายทางนู้นก่อนก็ได้อุปกรณ์เข้าแล้วเนี่ย ถ่ายไปให้เห็นเรา นี่นั่งตรงนี้ก็ได้ โอ้นั่ง กินอะไรดีเอาสาม
เออเอาตำอะไร
ตำปูปลาร้าดิ
ละป้าคะตำปูปลาร้าเผ็ดๆค่ะ
ของโปรดเธอไม่ใช่ ช้อนช้อนช้อนเร็วเร็ว
กินค่ะกิน ขอซองไป
เหนียวเธอต้องพูด
อุ้ยน่าอร่อยจังเลยอ่ะ
เมากัน บริอารมณ์
เหนียวกินเยอะๆฉันเห็นเธอกิน
เธอชอบกินไม่ใช่หรอ
อืม อร่อยมากเลย เผ็ดสะใจ
เออ ว่าพักพักฉันว่ามันเผ็ดไปนะ
อืมพอด
ฉันีไม่กล้ากินอ่ะ
อร่อยเหรอ อร่อยมากเผ็ดๆนี่แหละ ชอบ
เธอระวัง
นะ
อะไร
ระวังกินเสร็จเนี่ยแล้วจะปวดท้อง
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
เออปลาร้า
เออ
ปูด้วย
ไม่เป็นไรหรอก อร่อยตา
กินอยู่คนเดียวเลย
ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวหาก่อน
กินสิ
ไม่แน่ใจจ้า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 
เออกินแล้วจ้ะจ้ะจ้ะอ่าอ่า
ต้องสั่งมาให้กินสิคะ
เธอเลี้ยงใช่ไหม
ประมาณนั้น
งั้นฉันก่อนนะ ป้าขอเลี้ยง
อืม
กินกันไม่ได้ไงวะ
ฉันมีแต่กิฟต์อ่ะ
อืม เด็ดเลย อร่อยเลย
ฉันเห็นทั้งจานเนี่ยเธอกินอยู่คนเดียวเยอะกว่าคนอื่น
ก็มันอร่อย
เดี๋ยวเราจะจูดนะ
ไม่หรอก กินประจำ
แล้ว
อืม
มาถ่ายรูปให้เขาหน่อยตัวเอง
ไม่ใช่ทำไม่ได้
แป๊บนึงกล้องยังไม่มา
ไอ้ตาเราจะ
หนึ่งสองสาม สวยนะเธอ
เอ้ยจะไป
จะเซ หนึ่งสอง
เฮ้ยแกนิยายเรื่องเนี้ยมัน สนุกดีนะ
เฮ้ยสามมิติหรือเปล่าวะ
ไม่
หนูนี่ยายสามมิติ
สันติบ้านแกเลย
เอา
ไอ้นั้นน่ะเปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงหน่อย
จมดูฟูเฮาส์ดีกว่า
ไม่ฉันฟังเพลงไม่ฟังก่อน
ฟูเฮาส์
อยากดูท้องยังไม่รู้อ่ะ
โอ๊ยเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกินส้มตำเมื่อกี้
สงสัยหรือเปล่าอ่ะ
ใส่อะไร
สงสัยเพราะส้มตำหรือเปล่าอ่ะ
ก็น่าจะใช่
อะไรใครเป็นอะไร
ปวดท้องอ่ะอุ้ยไม่ไหวแล้วเข้าห้องน้ำก่อน
ไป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  มันเป็นอะไรของมัน สงสัยกินส้มตำแน่ๆเลยเนาะแต่เราก็กินนะ เป็นไงบ้าง
ก็ปวดปวด นั่งนานไม่ได้
น่ารัก
ปวดขา
เหมือนฟันด้วย
ปวดท้อง
อุ้ยไหวปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ปวดอีกแล้วว่า
อย่างนี้แหละกินเยอะไม่แบ่งเพื่อน
กินไม่แบ่งฉันก็แบบนี้แหละ
โอ้ยฉันปวดท้องอ่ะ ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ
ตอน นั้นแหละ รถชนนั่นแหละเลยได้มา
ลำบาก
มันเป็นไม่ค่อยอยู่เหนียวเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ก็ให้เอาลงนั่นแหละจะได้พร้อม
ไม่ไหวแล้ว
เกลือแร่ไหมอ่ะ เกลือแร่ไหมอ่ะ
ปวดท้อง ปวดท้องอ่ะ โอ้ยช่วยด้วย
เฮ้ยแกเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นหนักขนาดนี้เลยเหรอทำไมพวกฉันไม่เห็นเป็นเลย
เออว่ะ
มีห้องแกมีเกลือแร่ไหมอ่ะ
เออมีอยู่มีมี
นี่ใช่ป่ะ
เออนั่นแหละ
เออ
ไปข้าวมาให้หน่อย
ฉันต้องแกะให้
เฮ้ยมันนอนให้มันนอน
กินก่อน
ไม่ไหวแล้ว
กินให้หมดนะ
เนี่ย
เดี๋ยวคอยดูก่อนเดี๋ยวทานเกลือแร่ก่อนถ้ายังไม่ดีขึ้นเดี๋ยวค่อยไปหาหมอกัน
ฉันไม่กินแล้วนะร้านนี้อ่ะ
จดจำไว้ว่าอย่ากิน
เราเคยเกลียดกัน เมื่อตอนเราเป็นนักเรียนและยังเคยมีเรื่องกันไว้ เราเคยโกรธกัน เมื่อเจอกันในชั้นเรียน ไม่เคยยอมฟังผู้ใด ไม่เคยยอมให้กันชอบทะเลาะมีเรื่องกันทุกที จะเป็นไงก็ช่างมันแต่จะให้ยอมแพ้เป็นไม่มี พอเราเติบโต กลับเปลี่ยนแปลงความคิดเดิมและเรา